อืม สวัสดีครับมื้อนี้เกจะมาเฮ็ดแกงเขียวหวานครับก่อนอื่นใส่กะทิลงไปก่อนครับนิดนึง ที่นี่ใส่เฮาใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานลงไปครับมื้อนี้เกใส่ยี่ห้อนี้ลองเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ลองมึงนะครับเด้อแต่ก่อนจะใส่ยี่ห้อที่มันอยู่โลตัส แต่อันนี้จะใส่ยี่ห้อนี้มึงว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะใส่ลงไป ที่นี่เฮากะเคี่ยวให้มันแบบว่า ให้มันมันแตกนะครับผมเทิงกะทิแล้วก็ แกงเขียวหวานของเฮา ครับที่นี่ตอนเฮาเคี่ยวแล้วแล้วเฮาก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปเด้อครับกล่องหนึ่งเลยนะครับเด้อ คนครับคนคนคนให้เข้ากัน ที่นี่พอมันข้นแล้วเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปครับ ครับต่อไปก่อนที่เราจะใส่น้ำเปล่าเนาะใส่น้ำตาลลงไปก่อนสองช้อนครับ ใส่ผงนัวครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ ที่นี่เราใส่น้ำเปล่าลงไปครับเอาพอประมาณเนาะกินส่ำใดเราก็ใส่ส่ำนั้น ต่อไปคือสิใส่บักเขือลงไปครับผมสิต้มบักเขือมันไปเปื่อยก่อนเด้อครับจั่งปรุง ต่อไปครับมาเบิ่งไก่ทอดของเราไก่ทอด เค เอฟ ซี นะครับแบบนี้เลย นี่เลยครับ ที่นี่เราจะเอาไปสับซะก่อนเนาะแล้วค่อยจะเอามาใส่กับแกงเขียวหวานที่เราที่เราเตรียมไว้เนาะครับเนาะตอนนี้กำลังทอดเฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟรายที่ของ เค เอฟ ซี อะล่ะแต่ว่ามันแข็งๆแล้วก็เลยเอามาทอดใหม่มึง กรอบแน่ๆ ครับที่นี่เราเอาแกงเขียวหวานเรามาราดใส่ไก่ที่เราสับไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นไก่ เค เอฟ ซี ที่เกด สับไว้เรียบร้อยแล้วนี่เลย เสร็จแล้วครับ แกงเขียวหวานครับ ผมเอามาราดใส่ไก่ทอด เค เอฟ ซี นะครับนี่ แล้วก็อันนี้เราไปทอดมาใหม่กรอบๆครับ เพราะว่า โอ้โห นี่ครับ มันจะออกกรอบๆนุ่มๆแล้วก็จะมีกลิ่นของเครื่องแกงเขียวหวานครับผม กินกับข้าวร้อนๆแบบนี้เลยครับ ครับกินเลย อืม นี่มันกรอบๆครับ แล้วก็หอมเครื่องแกงเขียวหวานมาก อืม